ด้วยสภาพพื้นที่ทำการเกษตรหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หก และหมู่ที่เก้า ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นพื้นที่อยู่นอกเขตชลประทานที่ประสบภัยแล้งซ้ำซาก ถึงแม้จะมีลำห้วยโพนน้อยไหลผ่านทั้งสามหมู่บ้าน แต่หน้าแล้งในลำห้วยไม่มีน้ำเพียงพอที่จะทำการเกษตรได้ เมื่อมีโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งขึ้นมา คณะกรรมการสบกตและเกษตรกร จึงได้นำโครงการเข้าประชาคมตำบล และชุมชนก็เห็นด้วยให้สร้างฝายน้ำล้นห้วยโพนน้อย พร้อมลงหินลูกรังถนนข้างฝาย บริเวณหมู่หนึ่ง บ้านนาน้ำพาย ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย
ตำบลหนองนางเป็นตำบลที่อยู่ในเขตชลประทาน แต่หมู่บ้านนาน้ำพายหมู่หนึ่งเนี่ยครับ เป็นหมู่บ้านที่คลองที่คลองส่งน้ำชลประทานไม่ถึง ก็มีปัญหาเรื่องน้ำในฤดูแล้ง
โครงการนี้เมื่อก่อสร้างเสร็จสิ้น ผลที่จะได้รับคือ เกษตรกรและประชาชนในหมู่ที่หนึ่ง จำนวน ห้าร้อยสามสิบแปด คน และในหมู่บ้านอื่นๆใกล้เคียง จะมีแหล่งน้ำทำการเกษตรในฤดูแล้ง ทั้งการปลูกพืชฤดูแล้ง การเลี้ยงสัตว์ เป็นสถานที่ทำมาหากิน จับสัตว์น้ำ ทั้งหอย ปู ปลา เพื่อการดำรงชีวิต มีถนนลูกรังขนส่งผลผลิตการเกษตร รวมทั้งเป็นแหล่งพักผ่อนของชุมชนอีกด้วย
ไว้ใช้ตอนหน้าแล้งนะครับ เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชตอนหน้าแล้งนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์อย่างสูงเขาอยากให้รัฐบาลมีโครงการอย่างนี้อีกครับ
โครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นห้วยโพนน้อย พร้อมลงลูกรังถนนขนส่งผลผลิตการเกษตร ข้างฝายหมู่ที่หนึ่ง บ้านนาน้ำพาย ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ ได้รับงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท เป็นค่าจ้างแรงงานเกษตรกรจำนวน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เกษตรกรมีความพึงพอใจต่อโครงการ พึงพอใจกับรายได้จากการรับจ้าง พึงพอใจกับการทำงานใกล้ๆบ้าน และพึงพอใจกับโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวและชุมชนส่วนรวม
เออได้มีงานเฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอมีแฮงแน่ล่ะวะ <laughs> เออพอไปได้คันไปทางไกลมันก็ไปบ่ได้เนาะเออ
โครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นห้วยพลน้อย นับว่าเป็นโครงการที่ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งของเกษตรกรได้ในระดับหนึ่ง สร้างรายได้ให้ครัวเรือนเกษตรกร ชุมชนมีแหล่งกักเก็บน้ำทำการเกษตรในฤดูแล้ง โครงการนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรต่อชุมชนอย่างแท้จริง เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน
ครับสำหรับรักและความเมตตาปราณีร้อยวันพันปีไม่มีลืมเลือนขอบคุณครับสำหรับใจที่มีให้กันมานานขอบคุณครับความผูกพันที่ดี ขอบคุณครับสำหรับรักและความเมตตาปราณีร้อยวันพันปีไม่มีลืมเลือนขอบคุณครับสำหรับใจที่มีให้กันมานานขอบคุณครับความผูกพันที่ดี ขอบคุณครับสำหรับรักและความเมตตาปราณีร้อยวันพันปีไม่มีลืมเลือนขอบคุณครับสำหรับใจที่มีให้กันมานานขอบคุณครับความผูกพันที่ดี ขอบคุณครับสำหรับรักและความเมตตาปราณี